น่าห่วงเผยรูปร่างใบเตยสุธีวันล่าสุดเปลี่ยนไปมากซูบผอมจนจำแทบไม่ได้ วันที่ 15 พฤศจิกายนที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดไต่สวนคำร้องปล่อยชั่วคราวของนางสาวสุธีวันกุญชร หรือใบเตย อดีตนักร้องนักแสดงสาวชื่อดังอายุ 35 ปี จำเลยที่ 3 คดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ FOREX 3D หมายเลขดำอเศษ 989 ส่วน 2566 โดยทางนายชาญวิทย์ทวีสินหรือลูกน้องชาย ได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด 5 ล้านบาท มีพาสปอร์ตตัวจริงพร้อมขอติดกำไล EM ประกันตัว ทั้งนี้มีรายงานว่าใบเตยอยู่ในชุดผู้ต้องขังหญิง รูปร่างซูบผอมลง ผมยาวขึ้นเล็กน้อยจนสามารถมัดผมได้ สวมแมสตลอดเวลาและมีท่าทีสงบนิ่ง ซึ่งใบเตยมีการพูดคุยกับน้องชายและทนายความเป็นระยะ โดยในวันนี้ศาลไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนหรือบุคคลไม่เกี่ยวข้อง ร่วมรับฟังการไต่สวนคำร้องขอปล่อยชั่วคราวของใบเตย ด้านนายชาญวิทย์กล่าวว่าตนก็ได้พูดคุยกับใบเตยใบเตยก็มีความกังวลเครียดหลักๆคือเป็นห่วงลูกสาว ขอให้ตนเล่าเรื่องลูกให้ฟังและใบเตยเองก็มีความหวังทุกครั้งที่ยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราว แต่ก็ผิดหวังตลอดวันนี้แม้จะมีความหวังมากขึ้นแต่ก็เครียดมาก